เฮ้ยไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ยกูเจอ monster
พวกนายเคยได้ยินตำนาน โจรสลัดที่ชื่อกัปตันแพงหรือไม่ อะไร ไม่เคยได้ยินเลยอย่างนั้นเหรอ จงล้อมวงกันเข้ามา ข้าจะเล่าให้ฟัง ถึงตำนานการเดินเรือของเขาให้ฟังเอง
อือฮึ
เขาได้ตื่นขึ้นมา หลังจากที่เรือที่เขาเป็นลูกเรือนั้นแตก หน้าตาของเขานั้น กัปตันแพรเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่แล้วพี่ เห็นบอกตอนเลือกหน้าเขาเห็นหน้าแล้วนึกถึงอลิซาเบธอ่ะเขาเลยเลือกมา
โอเค <coughs> หลังจากที่เธอได้ตื่นขึ้นมา เธอก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้รอดชีวิตคนอื่น โดยเราผู้ที่ช่วยเหลือนั้นก็ได้เลือกเธอเป็นกัปตัน เพียงเพราะรู้สึกได้ว่าเธอจะเป็นผู้นำที่ดี ได้ตัวบอก ให้เธอนั้นนำพาพวกเขาไปยังเกาะแห่งสวงสวรรค์ของเหล่าโจรสลัด แซนตานี
ลูกหนีออกมาก่อน
นี่ฐาน เมื่อเธอได้มาถึงเกาะแห่งสวรรค์ เธอก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากเหล่ารุ่นพี่โจรสลัดคนอื่น การที่เธอจะเป็นกัปตันเรือที่มีชื่อเสียงและน่าเกรงขามได้นั้น <laughs> ง่ายมาก 1. เธอก็แค่ไปตีสนิทกับโจรสลัดเจ้าของเกาะ 2. ทำงานสกปรกให้เขา 2 3 งาน ประจบสอบพ่ออีกนิดหน่อย เธอก็จะได้เป็นโจรสลัดที่น่าเกรงขามเฉพาะเขตแล้ว
เฉพาะเขตเองเหรอพี่
ใช่ เฉพาะเขตนี้ เพราะถ้าเธออยากจะน่าเกรงขามไปทั่วทั้งมหาสมุทรอินเดีย
โอ้อย่างใหญ่
เป็นแรงงานที่เขตมันเขตเดียวไม่พอหรอก หลังจากที่ทำงานให้เจ้าของเกาะแรกจนมันพอใจ มันก็จะส่งเธอไปเป็นแรงงานอีกเกาะหนึ่ง แล้วเธอก็ต้องทำงานรับใช้นายใหม่เพื่อให้เขายอมรับ ให้เจ้าเป็นโจรสลัดที่น่าเกรงขามของเขตอินเดีย และหลังจากที่เธอได้ทำงานเป็นเบให้กับทั้งสองโจรสลัดเจ้าของเกาะเสร็จ เธอก็จะกลายเป็นคิงพินที่ทุกคนต่างเคารพและเกรงกลัว ตบมือให้กับเธอหน่อย
ยอดเลยพี่สาว
โคตรเท่พี่สาวแม่งโคตรจับเลยพี่ หลังจากที่เธอได้เป็นโจรสลัดที่น่าเกรงขามแล้ว เจ้าพร้อมที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ทุกคนที่ได้เป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่เขาเจอกันแล้วหรือยัง ได้เวลาเปลี่ยนอาชีพไปเป็นพ่อค้ายา ใช่ และพวกนายคงไม่คิดหรอกนะว่าแค่
ท่องไปในท้องทะเล ยิงใส่ปลา ยิงใส่ป้อม ตอร์ปิโดใส่ศัตรู ล้างแค้นให้ชาวประมง กันกระสุน หลบแบบสวยๆ ตอร์ปิโดอีกรอบ ลงไปทักทายปะการัง ตามหาสมบัติ นครวัด ไหว้พระ และสุดท้ายจมเรือขนทอง
ขอบใจนะหลานรัก
ไม่เป็นไรครับปู่
ขอโทษด้วย พอดีคอแห้งเลยไปน้ำมา สิ่งเหล่านั้นไม่ทำให้พวกนายกลายเป็นตำนานหรอก ถ้าพวกนายอยากจะยิ่งใหญ่แบบกัปตันแพน พวกนายจะต้องมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ก่อน ในแต่ละเกาะจะมีเจ้าของผลิตสินค้าเถื่อน เราจะต้องติดต่อพวกเธอ เพื่อที่จะใช้ฐานของพวกเธอเป็นที่ผลิตสินค้า เมื่อผลิตเสร็จก็นำส่งและได้เงินตราพิเศษมานำไปแลกซื้อของต่างๆได้ แล้วเหรียญตราที่เราได้มานั้นไม่ได้มีค่าเพียงใช้จ่าย แต่มันจะบ่งบอกถึงว่าเหล่ากัปตันบนหน้าน้ำแห่งนี้ใครขยันที่สุด แต่ในระหว่างที่ส่งของก็จะมีผู้ไม่หวังดีตามมารังควานเราไม่หยุด เชื่อกูเหอะพวกนายจะหลอนเสียงนี้ไปอีกนาน ยังมีตำนานอีกมากมายที่ปู่เองก็ยังไม่รู้อยู่ พวกเจ้าจะต้องออกเรือไปผจญภัยต่อเอาเองแล้วล่ะ แล้วเจอกันเหล่าโจรสลัด